ครับท่านผู้ชมครับที่นั่งอยู่กับเราก็เป็นท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นอดีตเลขานุการกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
วันนี้อาจารย์มาด้วยภารกิจที่จะต้องชี้แจงเรื่องของโหวตโน โดยเฉพาะเลย เพราะเป็นนักกฎหมายนะฮะฉะนั้นพูดก็ชัดเจนแล้วก็เป็นอดีตเลขานุการซึ่งก็ รู้เจตนารมณ์ของ เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญมาเลยนะฮะ มาตรา แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ที่เขาคุยกันเลยนะฮะว่าจะทำให้โหวตโนนั้นมีอิทธิฤทธิ์อาจารย์อธิบายหน่อยฮะ
ผมผมเรียนอย่างนี้สองสามเรื่องก่อนก่อนจะตอบคำถามก็คือหนึ่งผมคิดว่า
ครับ
เรื่องโหวตโนก็เป็นสิทธิ์ของคนนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกไปโหวตโนถือว่าตรงข้ามกับระบอบประชาธิปไตย
อ่า ครับ
ผมคิดว่านี้ก็ต้องพูดให้ชัดว่าโหวตโนเป็นสิทธิ์ของคน
เขามีสิทธิ์ไปโหวตโนได้
เขามีสิทธิ์ไปโหวตโนได้
เขามีสิทธิ์ได้
อันนี้สองอันที่สองก็คือเรื่องโหวตโนและมีผลต่อการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญโดยตรง
อืม
จริงๆคือเขียนอยู่ในมาตรา แปดสิบแปด กับ แปดสิบเก้า ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
ผมอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ครับว่า ในมาตรา แปดสิบแปด เนี่ยเขาพูดถึง การที่คนสมัครรับเลือกตั้งและมีผู้สมัครเพียงคนเดียว
อืม
ในมาตรา แปดสิบแปด เขาเขียนว่าถ้าในกรณีที่สมัครคนเดียวเนี่ย
ครับ
แล้วปรากฏว่าเสียงของคนที่ได้รับเลือกเนี่ยคนเดียวนั้นน่ะ
อ่า
ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
ไอ้ในกอไก่ที่สมัครเนี่ย เราไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เสียงไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เช่นได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าในกอไก่ไม่ได้รับเลือกตั้ง
อ่า
นี่กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองคือถ้าเสียงโหวตโน เกินกว่าเสียงของไอ้คนคนนี้
เออ
นะครับก็คือโหวตโนสมมติว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้คนนี้ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ถือว่าคนนี้ไม่ได้รับการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน
หรือคนนี้ถ้าเกิดเขาได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่โหวตโน
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่ได้
คนนี้ก็ไม่ได้
เช่นเดียวกันครับ
ต้องต้องผ่านสองเงื่อนไข
ต้องผ่านสองเงื่อนไขผม
อันนี้คือมาตรา แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแต่นี้ปัญหาของมันที่เกิดคือ
อ่า
แปดสิบแปด เนี่ยเป็นเรื่องสมัครคนเดียว
ใช่ครับ
มันไปโยงกับมาตรา แปดสิบเก้า
ซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนไว้เลยว่าบังคับใช้ภายใต้มาตรา แปดสิบแปด
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ใช่รัฐธรรมนูญ
ประกอบรัฐธรรมนูญนะใช่ฮะโทษนะอ่า
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ แปดสิบเก้า บอกว่าภายใต้บังคับมาตรา แปดสิบแปด เนี่ย
ครับ
ในกรณีที่มีการเลือกตั้งกันหลายคนเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ให้คนที่รับเสียงข้างมากที่สุดเนี่ยได้รับการเลือกตั้ง
อืม
นะครับแต่ว่าคนไปโยงของมาตรานี้เข้ากันโดยไปโยงคำว่าภายใต้บังคับมาตรา แปดสิบแปด คนก็เลยเข้าใจว่า เอ่อมาตรา แปดสิบเก้า ต้องเอาเงื่อนไขตาม แปดสิบแปด มาใช้ด้วย
ก็คือเรื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเรื่องคะแนนโหวตโน
ยี่สิบ ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วเป็นยังไง
ซึ่งผมซึ่งจริงๆเป็นอย่างนี้ครับว่าในทางเทคนิคกฎหมายเนี่ย
อืม
ครับ
ในทางเทคนิคกฎหมายเวลาเขียนว่าให้เอาภายใต้บังคับมาตราเนี้ย มีความหมายว่าให้ใช้มาตรา แปดสิบแปด ก่อน
อืม
หมายว่าถ้าเข้าตามมาตรา แปดสิบแปด ก็คือว่าในกรณีที่มีคนเดียวเนี่ย
อืม
ใช้ แปดสิบแปด
ครับ
แต่ในกรณีที่มีหลายคนเนี่ยใช้ แปดสิบเก้า
ไม่ต้องยุ่งกับ แปดสิบแปด
ไม่ต้องยุ่ง แปดสิบแปด เลย
อ่า
ถ้าจะยุ่งกับ แปดสิบแปด เนี่ย แปดสิบเก้า ต้องเขียนว่าให้นำมาตรา แปดสิบแปด มาใช้บังคับโดยอนุโลม
อ๋อ
ภาษากฎหมายต้องเขียนแบบนั้นครับ
อ๋อ แต่ว่ามาตราแปดสิบเก้าไม่ได้เขียนแบบนั้นใช่ไหมไม่ได้เขียนแบบนั้น
ไม่ได้เขียนแบบนั้นเขียนว่าภายใต้บังคับมาตรา แปดสิบแปด
อืมอืม
นะครับก็หมายความว่าให้เอามาตรา แปดสิบแปด มาใช้ในกรณีที่เข้าข่ายมาตรา แปดสิบแปด
อืม
แต่ถ้าเข้า แปดสิบเก้า ก็ให้เอา แปดสิบเก้า มาใช้
อืม
อืม
แต่คนก็ถามต่อนะครับว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเทคนิคกฎหมายคนถามต่อว่าเอ๊ะตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ออกตามความรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ไม่ได้เขียนว่าภายใต้ แปดสิบแปด
ครับ
อืม
ทำไม กรณีของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ออกตามมาตราออกตามรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ จึงเขียนว่าภายใต้ แปดสิบแปด
เออ
ด้วย ผมไม่ทราบนะฮะด้วยความเคารพ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนร่างอย่างที่บอกว่านี่เป็นเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญแต่ผมเข้าใจว่า เขาเขียนอย่างเงี้ยเพราะ เพราะเขาคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาในการตีความ
อืม
ว่าใช้มาตราไหนก่อนใช้มาตราไหนหลังเพื่อให้เคลียร์เพื่อให้ชัดเจนเนี่ยเขาก็เขียนแบบเนี้ย
อืม อืม
อืม
แต่ว่าเทคนิคการเขียนกฎหมายแบบนี้ไม่ได้มีความหมาย
อืม
ว่าให้เอา แปดสิบแปดเงื่อนไขทั้งหลายในแปดสิบแปดไม่ใช่แปดสิบเก้าผมลองยกตัวอย่างดู
ไม่ใช่
อืม
กฎหมาย ท้องถิ่นฮะ
ครับ
กฎหมายกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะเขียน ปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นเมืองไทยมีพื้นที่ซ้อนกันระหว่างเทศบาลกับอบจ
อืม
เขาก็เขียนมาตราแรกบอกว่าเทศบาลมีอำนาจดังต่อไปนี้
อืม
แล้วก็เขียนมาตราที่สองว่าอบจมีอำนาจดังต่อไปนี้
อืม
แล้วเขาก็บอก มาตราของอบจเขาก็ไปเขียนว่าภายใต้บังคับมาตราของเทศบาล
ครับ
อืม
ก็หมายความว่าให้เทศบาลเนี่ยถ้าขัดแย้งกันเนี่ยว่ามาตราไหนใช้ก่อนใช้หลังเนี่ยเทศบาลต้องใช้ก่อน
อืม
อืม
หมายความว่าถ้าอำนาจนี้เป็นอำนาจเทศบาลต้องใช้อำนาจเทศบาลก่อน
ครับ ครับ
อืม
แล้วมาถึงใช้อำนาจของอบจทีหลัง
อืม
แต่เงื่อนไขเนี่ยมันแยกกัน
อืม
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 นะครับเพราะถ้าตีความว่า มาตรา แปดสิบเก้า ต้องเอาเงื่อนไขตาม แปดสิบแปด มาใช้บังคับเนี่ย
ครับ
จะเกิดการตีความกฎหมายซึ่งนักกฎหมายเรียกว่าการตีความที่มันผิดปกติ
อืม
หรือแปลกประหลาดเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีการแข่งขันกันนะครับ เข้ามาตรา แปดสิบเก้า เนี่ยมีคู่แข่งทั้งหมด
ครับ
สี่คน
อืม
อืม
คนที่หนึ่งได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
คนที่สองได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
คนที่สามได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คนที่สี่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่มีใครเกินยี่สิบเลย
ไม่มีใครเกิน ยี่สิบ เลยแต่รวมกันแล้วเนี่ยมีผู้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ปรากฏว่าถ้าเอามาตรา แปดสิบแปด เงื่อนไข แปดสิบแปด มาใช้ แปดสิบเก้า ก็ต้องถือว่าไม่มีใครได้รับการเลือกตั้งเลยซึ่งผิดปกติ
เพราะ เพราะไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่จริงๆคนที่มาออกเสียงเลือกตั้งเนี่ย
อ่าอืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เออ
คนที่ไม่ออกเสียงเลือกตั้งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
เออ
อืม
ห้าสิบ ต้องชนะ ยี่สิบ ครับจะไปอธิบายว่า
ใช่ฮะ
ห้าสิบ แพ้ ยี่สิบ เนี่ย มันก็เกิดการตีความที่เรียกว่าผิดปกติในทางกฎหมายขึ้น
ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ครับและในกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างสมมติคนชนะได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วลดหลั่นลงมาคนที่สอง สาม สี่ก็ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่อะไรตามนี้แต่อีกด้านหนึ่ง
ครับ
Vote No ปรากฏว่าไปสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะ ไม่ได้เป็นสสไหมฮะ
อ่ะ
คนที่ได้ที่หนึ่ง
ผมก็อธิบายว่า ไม่ได้ฮะต้องให้คนได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาชนะ
อื ม
เพราะถือว่าคนมาลงคะแนนเสียงทั้งหมดแล้วเนี่ยมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
คนที่ได้คะแนนเสียงมากสุดเนี่ยจึงต้องชนะไป
อืม
ครับ
แม้จะมีเสียง Vote No ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ตาม
อืม
ไม่ใช่งั้นในมาตราเดียวกันจะตีความต่างกันนะครับ
ครับ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าตีความว่าเอ่อสิบแปด สิบเจ็ด สิบ สิบรวมห้าสิบชนะยี่สิบแต่พอยี่สิบเอ็ดของ Vote No มาชนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
สองอันตีความคนละเรื่องทั้งที่อยู่คนละมาตราเดียวกัน
อืมอืม อืม
อืม
มันต้องตีความไปในทิศทางเดียวกันครับ
อืม
นะครับและทิศทางที่ผมคิดว่าถูกเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่า
อืมอืม
ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย แปดสิบเก้า อยู่ภายใต้ แปดสิบแปด หมายความว่าเมื่อเข้าเงื่อนไข แปดสิบแปด ให้ใช้ แปดสิบแปด เลยคือมีคนเดียวสมัคร
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าคนหลายคนสมัครให้ใช้ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า ต้องเขียนว่าเอาคนที่คณะมากที่สุด
อืม
ฉะนั้นตามที่การเลือกตั้งคราวนี้เท่าที่ดูผู้สมัครสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตแล้วก็คงจะไม่ได้ใช้แปดสิบแปดแล้ว
ผมคิดว่าไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เพราะไม่มีเขตไหนมีผู้สมัครคนเดียว
ถูกต้องครับ
นะฮะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ยมาตราแปดสิบแปดไม่ได้ใช้แน่นอนแล้ว
อืมอืม
ไม่ได้ใช้ครับ
นะฮะฉะนั้น
อืม
นะครับ
ใครที่ลงสมัครแล้วได้คะแนนมากสุดไปก็ได้เป็นสสไป
อืม
อันนี้ความเห็นของผมนะครับแต่ว่าก็เรียน
ใช่ความเป็นของอาจารย์นี่แหละสำคัญ
ความความเห็นของผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ใช่คนร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ใช่ฮะ
แล้วก็บอกรายการโดยยังไม่ได้เช็คเจตนารมณ์นะครับแต่ผมเชื่อว่า
อืม
ค่อนข้างชัดเจนในทางกฎหมายว่าวิธีการใช้การตีความมันเป็นแบบนี้ว่า
อืม อืม
ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายกับให้นำมาตรา แปดสิบแปด มาใช้บังคับหรือรู้ผมเนี่ย
อ่า
คนละอย่างกัน
อืม อืม
และมีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ครับที่ก็ฟังทาง ทีวีช่องนู้นก็พูดนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่า ก็ให้พี่น้องไปลงคะแนน Vote No กันเยอะๆให้ชนะสักยี่สิบหกเขตก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเดินต่อไปไม่ได้เนื่องจากว่า สภาเนี่ยเปิดไม่ได้เพราะมีสสไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ชนะให้ได้ยี่สิบหกเขต
อืม
อันนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงฮะ
แต่ที่จริงอันนี้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญอันนี้ผมตอบได้ได้ดีหน่อย
เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลยนะ
โดยตรงเลย
อ่า
เพราะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยต่างกับรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ครับ
ตอนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเราคงจำได้นะครับว่าพอเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนจะได้รัฐบาลก่อนนู้นใช้เวลานานมาก
อืม
เพราะมีการให้ใบแดงมีอะไรต่างๆ
อ่าใช่ฮะ
ก็บอกว่ามีคนที่ไม่ครบ ห้าร้อยคนตามรัฐธรรมนูญปีสี่สิบคำถามคือถ้าไม่ครบห้าร้อยคน
อ่า
เช่นตัวอย่างเช่นสี่ร้อยเก้าสิบห้าขาดไปห้าคนเนี่ยถามไงสภาเปิดไม่ได้เลือกนายกไม่ได้
อืม อืม
อืม
เลือกประธานสภาไม่ได้ก็เกิดวิกฤตการณ์ของประเทศ
อืม
ผู้ร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเขาก็เลยไปคิดครับว่าถ้าอย่างนั้นอย่ากันนั้นเลยเรารู้แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการให้ใบแดงห้าคนสิบคนหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถามว่าถ้าอย่างนั้นเราทำไงผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็ไปแก้ปัญหา นะครับปีห้าสิบเนี่ยก็ไปเขียนว่าถ้าในการเลือกตั้งเนี่ยมีคนไม่ได้รับการเลือกตั้งหรือผลการเลือกตั้งไม่ออก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของจำนวนสส
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์จำนวนสสคือยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
ก็เรามีห้าร้อยถูกไหมครับ
อ่าครับ
เขาก็เขียนในรัฐธรรมนูญว่าถ้าไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สภาสามารถเปิดได้เลย หมายความว่าถ้ามี
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็เปิดสภาได้
อืมอืม
แต่ถ้ามี สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
อืม
เปิดสภาไม่ได้
อ๋อ
เพราะงั้น แปดสิบแปด แปดสิบเก้า จึงไปโยงกับเรื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐธรรมนูญ
เออ
คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
เอออ๋อเข้ามาเชื่อมตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็เชื่อมไม่ได้แล้วเพราะอาจารย์อธิบายไปแล้วว่าแปดสิบแปด
ครับ
แปดสิบเก้า นั้น
ครับ
มันใช้ไม่ได้แล้ว
ต้องใช้ แปดสิบเก้า ไม่ใช่ แปดสิบแปด
ใช่ฮะ
อืม
นะครับ
ต้องใช้แปดสิบเก้า
ครับ
นะฮะแล้วก็
ก็คือก็คือกรณีที่มีการสมัครรับเลือกตั้งหลายคนแล้วเนี่ย
อืม
เก้าคนที่เสียงทั้งมากที่สุดเนี่ยจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
คนเนี่ยได้รับการเลือกตั้ง
ไม่ว่าเขตนั้นจะมีผู้ไปลงคะแนน Vote No มากแค่ไหนก็ตามมากที่สุดก็ตามแต่เนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่มีผลแล้ว
ไม่มีผล
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยที่หลายคนเข้าใจว่าจะไป Vote No Vote No เพื่อให้ชนะสักยี่สิบหกเขตเนี่ยเข้าใจผิด
ไม่มีผล
ไม่มีผลต่อการเลือกตั้งแต่
ไม่มีผล อืม
ครับ
ผมคิดว่ามีผลต่อ ในเชิงสัญลักษณ์
ของเขา
ของของของคนประชาชนนี่แหละที่เขารู้สึกว่านักการเมืองทั้งหลายมีปัญหา
เออ อืมอืม
ถ้าถ้าผมเชื่อว่านะครับว่าถ้ามีเสียงเลือกตั้งถึงขนาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่า ก็มีปัญหาจริงแหละเกิดขึ้นจริงถ้าประชาชนไปลงคะแนนเสียงขนาดนั้นได้
อืม อืม
อืม
ผมก็เชื่อว่ามีปัญหาจริง
อืม
นะครับแล้วควรจะมาทบทวนครับว่า
ที่
ปัญหามันเกิดจากอะไรยังไงบ้าง
เออ
ครับ
เออ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องเอา แปดสิบเก้า มาใช้เพราะว่าทุกเขตเนี่ยผู้สมัครมากกว่าหนึ่งคน
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ตั้งเราตั้งคำถามไปถ้าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะจำนวนเขตที่ Vote No Vote เนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบหก เขต แล้วเขาเอาตรงนี้ไปร้องกับศาลปกครองหรือศาลอะไรก็แล้วแต่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
ทำได้ไหมฮะ
ก็ผมเรียนอย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าศาลปกครองคงไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เรื่องการเลือกตั้งโดยตรง
ครับ
ศาลที่จะมีการมีผลต่อการเลือกตั้งถึงศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
แต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คงอยู่ที่กกตผมหมายความว่าอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่มีช่องทางได้ร้องได้โดยตรง สมมุติว่า นายกไก่ได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แต่กกตบอกว่าเขาได้
อืม
เขาก็เข้าสภาไป
ครับ
อืม
อาจจะต้องมีคนมาร้องว่าเขาขาดคุณสมบัติ
อืม
อันนี้ก็เป็นกระบวนการกระบวนการหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ากกตบอกว่าเชื่ออย่างที่ มีการเรียกร้องกันว่ายี่สิบไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กกตก็อาจจะวินิจฉัยเลยว่านายกไก่ไม่ได้เป็นสส
เออเออ
นะครับ
อยู่ที่กกต
อยู่ที่กกตกกตตีความมาตรานี้ว่ายังไง
อ๋อ อืม
ถามว่าก่อนที่กกตจะวินิจฉัยกกตไปถามศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมคำตอบคือไม่ได้หรอกเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่ให้คำปรึกษากกต เขาไม่ใช่ที่ปรึกษา
เออ เออ
เขาเป็นศาลหมายความว่าต้องมีเรื่องมีคดีมีอะไรเกิดขึ้นแล้วไปฟ้องร้องกัน
อืม
นั้นก็หมายความว่าก็เป็นไปได้สองอย่างหนึ่งคือกกตรับรองให้เขาเป็นสสแล้วมีคนไปร้องไปฟ้อง
ครับ
หรือไม่กกตไม่ให้เขาเป็น
อืม
เขาก็ไปฟ้องเหมือนกัน
เออ
นะครับมันก็เป็นรูปแบบนี้
อันนั้นเข้าไปถึงศาล
ใช่ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะยังมีประเด็นที่เหลือนะครับสักครู่ครับ
ครับ